บร้านราชาแบคโฮนะครับรถนำเข้าเองจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้พามาดูสต็อกนะครับอาจจะมาเย็นหน่อยนะครับวันนี้ ช่างเข้าทั้งวันเลยนะครับหลังจากรถเข้าวันแรกนะครับคันนี้ขายแล้วนะครับ นะครับขอบคุณคุณพี่จากนนทบุรีมากเลยนะครับ รถเข้ามาแล้วก็มาดูเลยนะครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สอง หนึ่ง มาติดหลังคาให้เปลี่ยนเบาะให้นะครับคันนี้ เช็คระบบให้ครับ ครับแล้วก็คันนี้ครับยันมาครับยังไม่มีเจ้าของนะครับได้บุ้งกี่ได้ปุ้งกี่แล้วก็ได้ที่คีบนะครับเนี่ยได้สองอันเลยคุ้มมากนะครับตัวนี้ขายแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเองครับคันนี้ สองจุดห้า ตันคุ้มมากรถ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับยังใช้งานได้ยาวไกลนะครับเครื่องเดินนิ่งปั๊มดีแรงดีนะครับคันนี้ นี่ครับ แนะนำนะครับใครกำลังหาอยู่ สองจุดห้า ตันนะครับคันนี้ ครับต่อไปครับโคมัสุครับ พี ซี สิบห้า นะครับคันนี้ประมาณสองตันนะครับคันนี้ พี ซี สิบห้า โคมัสุได้แท็กเหล็กด้วยนะครับ นี่แท็กเหล็กคันนี้น่าจะประมาณ พันห้าร้อยชั่วโมงนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงคันนี้นะครับพอดีรถเพิ่งเข้านะครับคันนี้ นี่แรงๆเลยครับยกตัวขึ้นสบายเลยนะครับคันนี้ ผมลองขับแล้วเร็วแรงมากโคมัสุ ไว้ใจได้อยู่แล้วครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นคูโบต้าครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สอง เจ็ด ครับคันนี้มีหัวเก่งด้วยนะครับแต่จะไม่มีประตูนะครับ แต่มีหัวเก่งนะครับถ้าไปติดตั้งประตูนิดหน่อยก็คือใส่แอร์แปลงระบบแอร์เข้าไปได้แล้วนะครับคันนี้ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ สองจุดเจ็ด ตันนี่ครับนี่ปุงกี่สวยๆเลยแท็ก บูมไม่มีร้าวนะครับคันนี้สภาพสวยมากครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มมากคันนี้ ใครสนใจลองมาดูก่อนได้นะครับนี่ ดูใกล้ๆหน่อยอาจจะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ นี่แท็กยาวนะครับนี่ได้ ได้หัวเก่งด้วยนะครับนี่ บูมไม่มีร้าวนะครับนี่ นี่ครับบุ้งกี่สวยมากคันนี้สวยจริงๆครับคันนี้ นะครับต่อมาคันนี้ครับโคมัสุครับ โคมัสุ พี ซี สิบ สิบขีดห้าครับคันนี้ก็สวยมากครับนี่ เร็วแรงมากครับสีเดิมจากญี่ปุ่นเลย นี่ครับ บูมอาร์มไม่มีร้าวนะครับไม่มีรั่วเลยคันนี้ เช็คระบบนิดหน่อยคือใช้งานได้เลยครับคันนี้ คันนี้อยู่ที่ประมาณพันชั่วโมงนิดๆเองนะครับเนี่ย พันชั่วโมงนิดๆเองนะครับ แท็กเฟรมสวยนะครับคันนี้ นี่ครับ นี่อาจจะมีสีรอยสนิมนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมยังสวยอยู่ครับนี่ไม่ได้กัดเลยแค่ข้างนอกนิดเดียวครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถจอดนะครับเนี่ยของญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ นี่ใครกำลังหาอยู่นะครับคันนี้เลย สวยครับคันนี้สวย ครับต่อมาคันนี้ครับคูโบต้า เค เอช สามห้าสิบครับ คันนี้ประมาณเกือบสามตันได้อยู่นะครับคันนี้สองตันกว่าเกือบสามตันได้อยู่ นี่ครับมีผ่านดัน นี่ครับกำลังตรวจเช็คระยะ เช็คระยะถ่ายของเหลวให้อยู่นะครับเก็บงานให้อยู่ อ่าแต่ มันก็จะมีเบาะนะครับเบาะที่มันเป็นโครงมาเดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนให้นะครับคันนี้น่าจะจอดนานครับเนี่ยจนเบาะ จนพวกหนังมันหลุดไปนะครับเหลือแต่โครงละ ครับแต่ boom arm อะไรนี่ยังดีอยู่ครับเนี่ยสวยอยู่ยังเต็มอยู่ครับ ไม่ร้าวเลยนะครับ นะครับคันไกลๆ พี ซี สิบห้า ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ track frame อะไรยังเต็มอยู่ อาจจะมืดหน่อยนะครับต้องขออภัยนิดนึง นี่ครับต่อมานี่ครับคันนี้ครับรุ่นใหม่นะครับ Kubota ยู สิบห้า ครับ นี่เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ track ยืดหดได้นะครับเป็น control สั้นแล้วนะครับคันนี้ ให้ดูข้างหน้าครับ นี่ใบมีดยังเต็มอยู่เลยนะครับไม่มีผุเลยคันนี้ใหม่มากครับเนี่ย สี่พันห้าร้อย ชั่วโมงครับยังใช้งานได้อีกโอ้ยาวไกล ขึ้นกระบะได้นะครับพับ track หด track ได้ เขาหด track ได้เร็วแรงดีมากครับคันนี้อยากให้มาลองครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับรีบมาซื้อ ภายในอาทิตย์นี้ครับผมมีโปรรับรถให้นะครับ สนใจเข้ามาดูที่ร้านนะครับนี่ ฟันยังเต็มบุ้งกี่ยังเต็มไม่มีผุนะครับนี่ คูโบต้านะครับ ยู สิบห้า ขีด สาม เอส นะครับใครกำลังมองหาอยู่ ครับคันต่อมาครับเป็น พี ซี ศูนย์ห้า นะครับของโคมัตสุนะครับคันนี้น่าจะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ตันนะครับคันนี้ นี่ boom arm อะไรดีเหมือนกันได้ track เหล็กด้วยครับคันนี้ได้ track เหล็ก track เหล็กนี่ผ่านด้านนี้ครับยังไม่ผุเลย ครับเบาะอาจมีขาดนิดหน่อยครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ โดยรวมยังใช้ได้หมดนะครับพาดูเครื่องดีกว่า นี่ครับเครื่องแห้งๆสวยๆเลยอาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ ไม่มีรั่วซึมเลยนะครับทุกคันที่ผมเอามาเนี่ยสภาพค่อนข้างดี ครับส่วนคันนี้ครับเป็น ไอ เอช ไอ ครับ ไอ เอส เก้า ยู เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดสอง ตันครับ สามพันสองร้อย ชั่วโมงคันนี้สไลด์บูมได้นะครับ เหมาะเข้าสวนเข้าร่อง เข้าร่องสวนเนี่ยขุดท่อประปาเนี่ยเหมาะเลยนะครับขึ้นกระบะได้เหมือนกันเนี่ยบูมสไลด์อะไรหาง่ายครับ ไอ เอช ไอ ใช้เครื่องยันมานะครับ ยางก็ยังดีแท็กก็ยังเต็มนี่ครับส่วนนี้คูโบต้าครับ ครับคูโบต้า ยู ศูนย์ ศูนย์ แปด อ่า เค ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับขอโทษทีครับ นี่คันนี้เดี๋ยวก็จะมีรุ่นพี่ อ่าจากปทุมนี้เขาจะเข้ามาดูก่อนนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็จะเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ นี่คันนี้มีระบบลายหัวแยกเข้ามาด้วย นี่ครับลายหัวแยก ไปเจาะสว่านติดตั้งหัวสว่านหัวแยกอะไรได้สบาย เห็นเล็กๆอย่างนี้เครื่องสามสูบนะครับคันนี้เร็วแรงมากครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันบาทครับคันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเป็นคันเล็กที่สเปคไม่เล็กเลยนะครับราคาก็เลยสูงนิดนึงส่วนคันสีแสดลืมบอกราคานะครับอยู่ที่หนึ่งแสน เอ่อหนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพันบาทอันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้จะแพงกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับแต่ได้สามสูบแต่คันจะเล็กกว่าคันสี่แสนนิดนึงนะครับคันสี่แสนจะขุดได้ลึกกว่านะเผื่อใครขุดตอม่อ นี่ครับบรรยากาศร้าน ราชาแบ็คโฮนะครับเนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นใครสนใจแวะเข้ามาดูได้ครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองแวะเข้ามาชมเครื่องจักรก่อน ได้นะครับ ส่วนคันนี้เป็นยันมาครับ อขอบคุณพี่จากภูเก็ตนะครับ เขา มาจำเรียบร้อยแล้วรอไปส่งนะครับ โอเคครับให้ดูอีกรอบนะครับ ดูไวๆ คูโบต้า เค ศูนย์ศูนย์แปด ครับ ไอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไอ เอช ไอ นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ พี ซี ศูนย์ห้า ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่แท็กเฟรมเต็มและแท็กเล็ก คูโบต้าครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ สิบห้าขีดสาม เอส โคมัสุครับ พี ซี สิบขีดห้านะครับคันนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนผมจำราคาไม่ได้ฮะประมาณแสน แสนแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับประมาณแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนี้ ครับ ส่วนคันนี้ โทษทีครับจำราคาไม่ได้เหมือนกันพอดีรถมันเพิ่งเข้ามาครับถ้าสนใจยังไงก็ลอง add ไลน์มา ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ add ไลน์มาข้างล่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สนใจรุ่นไหนมาเดี๋ยวมาคุยกันครับราคาคุยกันได้อยู่แล้ว นะครับขอบคุณมากครับจากร้านราชาแบคโฮครับ